เตาเก่าบ่ครับมันเนี่ย
เตาเก่ามันนั้น บ่ค่อยดีแล้ว
อ๋อมันมันหลายปีแล้วเนาะ
มันหลายปีแล้วเพราะว่ามันบ่ค่อย
นี่ครับข้างในของเตานะครับผม โอ้ยเอาเอาเสามาวางไว้เลยเนาะ
ต้องอยู่แล้วเรามาแต่งเอา
เพราะว่าถ้าปลดเคนออกแล้วมันจะเฮ็ดยากเด้
อืม
ต้องเอาให้มันพอดีเลยให้มันให้มันพอเหมาะเลย แน่นว่าหมอกแปวหมอกแปวนี่บ่บ่ไกลบ่บ่ไกลมันบ่หมอกแปว โอเคเนาะ
แล้วสิแต่งเอา
โอเคว่าสิแต่งเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาสลิงลงก่อนเดี๋ยวค่อยปลด
นั่นเอาของไป
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับบรรยากาศเย็นๆนะครับผมกับช่างแบงค์ BNT นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับเอาท่อ ขนาดเมตรยี่สิบ นะครับคูณห้าสิบเซนไปส่งนะครับส่งลูกค้า ลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะไปทำเกี่ยวกับธุรกิจมืดนะครับ นั่นก็คือการ ทำเตาเผาถ่านนะครับ ก็ ก็มาดูกันครับผมว่าหน้างานเราจะเป็นยังไงครับผมผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันลูกค้าบอกว่าเรา ลูกค้าเขารื้อเตาเก่าออกนะครับเตาผีครับเตาเก่า ก็จะเอาท่อลงไปสวมลงแทนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะครับผมตอนนี้ก็จะทำการเดินทางกันแล้วครับผม ไปชมกันเลยครับผม อะไรครับ มางออกเลยเฮ็ดไหมบ่ <laughs> เตาเก่าบ่ครับมันเนี่ย
เตาเก่ามันนั้น บ่ค่อยดีแล้ว
อ๋อมันมันหลายปีแล้วเนาะ
มันหลายปีแล้วเพราะว่ามันบ่ค่อย ถ่านมันอยากไหม้แล้วแหม
อ๋อ มันมันมันเก็บความร้อนบ่ได้เนาะมันฟิวเนาะ โอเคครับก็มาถึงแล้วครับผม
อยู่ตั้งแต่จะปี
ต้องได้ลื้อออกคือว่ามันต้องได้มันต้องได้ย่อนท่อมาจากเทิงผม เดี๋ยวพอก่อนได้ครับเด้อ เดี๋ยวพอก่อน ขออนุญาตถ่ายเต่าเด้อ <laughs> บัดเทื่อมีได้บัดเทื่อได้เลข <laughs> นี่ครับข้างในของเตานะครับผม โอ้ยเอาเอาเสามาวางไว้เลยเนาะ น่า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 จะได้อยู่ครับน่าจะได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาเครนเข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยมาแปลงเอาผมว่า มันยังสิเข้าได้
ค้ำขึ้นเนาะ
ครับครับ
ตัวหาไม้มาค้ำตัวนี้นะ
ตอนนี้ให้เสียนี่ครับครับ เบียงมาเบียงมา มีแนวกอมีอันโตนั่นไว้พร้อมครับ เอาลงต่ำๆเด้อนี่เด้อ นี่เอาลงต่ำๆต่ำๆลง เอาพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวครับเข้าไปดูกันครับ ไปได้คือบ่
ทำอยู่แล้วเรามาแต่งเอา
เพราะว่าถ้าปลดเคนออกแล้วมันจะเฮ็ดยากเด้ ต้องเอาให้มันพอดีเลยให้มันให้มันพอเหมาะเลย แน่นบ่หมองแปวหมองแปวนี่บ่บ่ไกลบ่บ่ไกลแม่นบ่หมองแปว
บ่บ่พี่ส่ำนี้แหละครับเพราะว่าเพิ่นก็
โอเคเนาะ
แต่งเอา
โอเคว่าสิแต่งเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาสลิงลงก่อนเดี๋ยวค่อยปลด
ก็ได้เอาของไปพี่
ก็สิรดน้ำเปียกๆพู้นแหล้วบัดนี้
ต้องแปลง
มันแน่นๆเลยครับ
ต้อง แมนแมนต้องแต่งแปวซะก่อน
ครับ เปียกก็ขึ้นนี่แหละพี่นี่
แต่งแปวได้ แต่งแปวได้ก็ เอาตะแกรงเนาะมาห้อง
แม่นครับพี่
ตะแกรงห้องแล้วก็เคลียร์ดินลงก็เอาอัน เราว่าเอาน้ำหดพร้อม ของเราเห็ดนะเราเอาน้ำหดเอาดินลงแล้วน้ำหดเป็นระยะระยะให้มันแน่น
แม่นครับ ครับ ลองเบิ่งคันได้ผลดีสิซื้อมาเฮ็ดเฮ็ดให้อีก
ครับ
<laughs>
มองพุ่นมองอันยัดเตาเนาะยัดฟืนเนาะ
ครับ
อ๋อ อ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วสนี <laughs> เสนีว่าเสนีสิครับเองแม่นบ่ ฮะย่างไปใส่
น้ำล้างมือครับคุณเด้อ
ครับผมครับครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เอาปิดคลิปให้แน่ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาเตาถ่านนะครับ เอาท่อมาทำเป็นเตาถ่านนะครับผม วันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ